ทองคำกำลังเตรียมพุ่งสู่ราคาที่สูงเหลือเกิน แต่คุณคิดว่ามันจะแตะระดับ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือไม่ และนี่คือจุดที่คนใกล้เกือบทั้งหมดพลาด ธนาคาร ANZ ไม่เพียงแค่การแตะเป้าหมายนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ยังคาดว่ามันจะพุ่งต่อไปถึง สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยแรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด แต่นี่คือส่วนที่น่าทึ่ง UBS ยังไปถึงกับคาดว่ามันอาจแตะถึง สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาหกนาที สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า คาดการราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยแรงจูงใจจากความไม่แน่นอนทางการเมืองเศรษฐกิจ และนโยบายการเงินที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนอกจากนี้ความคาดหวังว่าเฟดจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยก็เป็นกำลังผลักดันราคาทองคำให้พุ่งสูงขึ้นอีกด้วย ANZ ยังเพิ่มเติมว่าราคาทองคำอาจทำจุดสูงสุดใกล้ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่จะเริ่มปรับตัวลดลงในช่วงครึ่งหลังของปีเดียวกันเหตุผลหลักคือเฟดอาจสิ้นสุดวงจรการลดดอกเบี้ยและสถานการณ์เศรษฐกิจ รวมถึงนโยบายภาษีการค้าของสหรัฐอาจเริ่มชัดเจนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ANZ ก็เตือนว่ามีความเสี่ยงขาลงที่อาจเกิดขึ้น หากเฟดแสดงท่าทีเข้มงวด ฮอคิช มากกว่าคาดหรือเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตเกินความคาดหมาย ซึ่งเป็นจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งในการวิเคราะห์ ด้วยผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และราคาทองคำที่แตะ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปีนี้กระแสการปรับขึ้นของทองคำยังคงแข็งแกร่ง และไม่มีสัญญาณของการชะลอตัวในระยะสั้นเราไม่เห็นปัจจัยใดที่จะพลิกแนวโน้มขาขึ้นในตอนนี้แม้ว่าอาจมีการปรับฐานบ้างตามปกติ ราคาทองคำในตลาดโลกได้ทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังจากนักลงทุนเร่งเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐขู่ว่าจะขึ้นภาษีสินค้าจีนเพิ่มเติม ขณะที่ความคาดหวังต่อการลดดอกเบี้ยของเฟดยิ่งเพิ่มแรงหนุนต่อราคาทอง UBS มองว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง Real Interest Rate อาจปรับลดลงจนแตะระดับติดลบ ซึ่งจะทำให้ทองคำดูน่าสนใจมากขึ้น ในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง UBS คาดว่าทองคำมีโอกาสขยับขึ้นแตะกรอบบนของประมาณการที่ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ สุดท้ายรายงานนี้ยังระบุว่า ธนาคารและสถาบันการเงินหลายแห่งต่างปรับเพิ่มคาดการราคาทองคำสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้สูงขึ้นจากเดิมสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลักในยุคเศรษฐกิจโลกผันผวน คุณคิดว่าเศรษฐกิจโลกจะไปไหนในอนาคต และทองคำจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่คุณเลือกหรือไม่ มาร่วมพูดคุยในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ